ว่ามี น้องๆเนี่ย ป่วยถูกฝึกจนป่วยเนี่ยไปพัก รักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ห้างฉัตรนะครับการใช้โทรศัพท์ก่อนว่าระเบียบของโรงเรียน ทั้งหมดไม่ใช่ว่าที่ลำปางที่เดียวทุกโรงเรียนมีระเบียบการใช้โทรศัพท์ข้อหนึ่งก็เลยก็คือการห้าม นำโทรศัพท์ส่วนตัวเนี่ยมาใช้ในโรงเรียนอันนี้เขียนไว้เลย สอง โรงเรียนเนี่ยไม่ห้ามการใช้โทรศัพท์หมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกโรงเรียนผมเรียนโรงเรียนในร้อยเหมือนกันก็มีตู้โทรศัพท์ ให้ใช้อยู่แต่ว่าโทรศัพท์เนี่ยสามารถ ใช้ได้นะครับช่วงเวลาหยุดก็คือ ช่วงเย็น นะครับเขามีเวลาพักเนี่ยเขาสามารถใช้โทรศัพท์ได้นะครับหรือในช่วงปกติกลางวันเนี่ยถ้าเกิดเขามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนอย่างเช่นพ่อแม่ป่วยหรือว่ามีเหตุจำเป็นทางบ้านเนี่ยเขาก็สามารถติดต่อขอครูฝึกเนี่ย คุยได้เหมือนกัน นะครับ สาเหตุที่ โรงเรียนตำรวจไม่สามารถที่จะให้ใช้โทรศัพท์มือถือได้เนื่องจาก มาเรียนรวมกันตื่น ก็ตื่นตี 5พร้อมกัน ตื่นตอนเช้าไปวิ่งกลางวันไปเรียนหนังสือ เป็นดึก 4 ทุ่มเนี่ยเป่าแตรนอน ก็จะนอน พร้อมกันนะครับเพื่อที่จะให้นอนพักผ่อนได้เต็มที่ยันถึงเช้า ถ้าเกิดว่าแล้วนอนมันไม่ใช่แบบนอนคนหนึ่งสองสามคนมันนอนเรียงกันเป็นตับเลย นะครับถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยใช้โทรศัพท์ นะครับโทรกันเช่น คุยกับแฟนนะฮะ คุยเล่น ดู TikTok คุยกับแฟนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการรบกวน การอยู่ร่วมกันนะครับของที่จะต้องอยู่ร่วมกันนะครับก็เลยมีการห้ามใช้เพราะว่าบางคนเขาต้องการพักผ่อน บางคนอยากจะเล่นถ้าเกิดว่า ไม่คำนึงถึงคนอื่นมันก็จะมีปัญหาโรงเรียน ระเบียบโรงเรียนจึงไม่ให้การใช้โทรศัพท์ส่วนตัวคุณจะใช้ของคุณก็ไปใช้นอกโรงเรียนนะครับ ตอนนี้การฝึกในโรงเรียนกรมตำรวจทุกที่เหมือนกันหมดนะฮะสื่อมวลชนหลายท่านก็ได้ไปดูมาแล้วนะครับเรากินอยู่รวมกัน นะครับ นอนพร้อมกันอาบน้ำก็อาบน้ำพร้อมกันนะครับฝึกก็ฝึกพร้อมกันตื่นพร้อมกัน ประชุมก็ประชุมพร้อมกันเลิกก็เลิกพร้อมกันเพื่อความเป็นระเบียบ นะฮะ อันนี้วันเกิดเหตุเนี่ย ก็คือช่วงดังกล่าวทราบจากท่านรักษาการท่านผู้การศูนย์ฝึกว่าช่วงดังกล่าวมันมี การระบาดของ ไข้หวัดเป็นกันหลายคน แล้วก็การทำรงวินัยเรามีการฝึกจะไม่ใช่การเขาเรียกภาษาทหารตำรวจว่าการซ้อม การซ้อมหมายถึงสั่งดันพื้น ซิทอัพ แล้วมีของตำรวจมันจะมีอะไรนะแปด การสองเรื่องกับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้อยู่ร่วมกันนะครับสามถ้าเกิดว่าเขา ทำผิดไปมันก็เป็นการลงโทษแต่ลงโทษมันแค่ 3-4 คน ทำไมต้องไปลงโทษรวมกันรับผิดชอบร่วมกันทั้งหมดอันนี้ถ้าเกิดเป็นตำรวจทหารโรงเรียนเขาจะรู้ว่าไอการที่เราทำเพื่อส่วนรวมมีการรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการวินัยอย่างหนึ่งนะฮะ ปกติเนี่ยแหละดันพื้นซิทอัพจิงโจ้นะ ก็ประกอบกับน้องหลายๆคนที่ขณะนั้นก็ป่วยบางคนก็ทนได้ บางคนร่างกายก็ไม่ไหวนะครับก็มีอาการเป็นลม พอเป็นลมปุ๊บ ทางครูฝึกก็นำน้องๆเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล พออาการดีขึ้นฟื้นก็กลับ มาเรียนกลับมาตอนเช้าก็มาวิ่งมาเรียนตามปกตินะครับ ก็จะเรียนสื่อมวลชนว่าทางตำรวจภูธรภาค 5แล้วก็โรงเรียนทุกโรงเรียนนะเราเอาให้ความใส่ใจน้องๆที่มาเรียน นะแต่ว่าอยู่ในพื้นฐานของความ ฝึกระเบียบและก็ความ ฝึกความอดทนนะครับ การอยู่ร่วมกันนะเรื่องเราให้ทั้งสวัสดิการเรื่องอาหารเรื่องความเป็นอยู่ ต่างๆแต่ว่าเคสนี้ คือทางท่านรองผู้การรักษาการผู้การก็ได้ตรวจสอบแล้วว่ามันก็จะมีความหละหลวมอยู่บ้างในเรื่องที่อาการของเด็กป่วยเนี่ยมันก็จะต้องมีวิธีการที่จะแยกออกไปอย่างเช่น การอยู่รวมกันถ้าเกิดคนนี้เป็นหวัดนะฮะเดี๋ยวผมก็จะได้สั่งการลงไปถ้าเกิดว่า อยู่คนนี้เป็นหวัดก็ คงก็ต้องให้แยกออกไป อยู่กองแพทย์บ้างหรือการ สั่ง ให้มาประจำสปก.ของโรงเรียนห้ามไม่ให้ในช่วงนี้ ก็ให้มาอยู่กับสปก.ก่อนยังไม่ให้ไปทำงานนะครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีความบกพร่องหรือไม่อย่างไรในการที่ ไม่ตรวจสอบโดยละเอียดว่าเหตุนักเรียนเนี่ยป่วย แล้วไปฝึกรวมแบบนี้ไม่ได้แยกอะไรแต่ว่าดูก็มันก็เป็นเหตุที่น่าเห็นใจของครูฝึกเหมือนกันนะครับพวกครูฝึกทุกคนก็จบจากโรงเรียนนี้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ฝากเรียนว่าโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนตำรวจทหารเนี่ยมันก็ฝึกเรื่องความอดทนกับ ทำให้ระเบียบวินัยโดยเฉพาะตำรวจในการที่จะออกมาทำงานข้างนอกต้องมีความอดทนแล้วก็เราต้องมาดูแลพี่น้องประชาชนด้วยครับ ป่วยจริงก็ขอให้แยกออกมา แยกออกมาแต่ว่าต้องป่วยจริงแต่ว่าบางคนบางทีไม่ป่วยก็มีแต่ทำตัวป่วยเนี่ยผมเป็นนักเรียนก็รู้บางทีไม่อยากเรียนก็ทำตัวป่วยมันก็มีเหมือนกัน เรียนตำรวจนะครับเพราะว่าการเป็นตำรวจเนี่ยก็จะดูแลนะครับเป็นอย่างดีนะครับเรื่องสวัสดิการเรื่องกินอยู่เรื่องที่พัก ต่างๆนะครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ในกรอบของความมีระเบียบวินัย